วันนี้ อยากจะคุยกับพี่น้องถึงเรื่อง ของการอ่อนน้อมถ่อมตน ความหมายคือ มันเป็น กลไก ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นในโลกดุนยาใบนี้ก็คือ ใครก็ตาม ทำตัวใหญ่โตอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ตกต่ำใครที่อ่อนน้อมถ่อมตนอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ สูงและก็มีเกียรติ เออท่านพี่น้องรู้ไหมสาเหตุหนึ่งที่อิบลิสเนี่ย มันกลายเป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงละนะ ทรงสาปแช่ง ความหมายคือออกห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮฺ เออท่านพี่น้องจำตรงนี้ไว้นะ บาปไหนก็ตามอ่ะ มันจะมายิ่งใหญ่เท่ากับคำว่า ถูกละนะ ถูกออกห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์ เพราะว่า ห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลานะคือดุนยาก็ไม่ได้ดี อาคิเราะห์ก็เอาดีไม่ได้ อิบลิสเนี่ย โทษฐานของมันเนี่ยที่มันได้รับ สาเหตุจากมันได้ทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจึงละนะความหมายตรงนี้ที่สาปแช่งตรงนี้ก็คือ เอ่อออกห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์ คนที่ออกห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยคือชาวนรกนั่นเอง อิบลีสเนี่ยสาเหตุที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงละนะมันเนี่ย ทั้งๆที่มันเนี่ยอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพันปี อยู่ร่วมกับมาลาอิกะห์ มันถูกสร้างจากไฟ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งจากยิน จนกระทั่งจะกลายเป็นมาลาอิกะห์อยู่แล้ว แต่สาเหตุหนึ่งซึ่งทำให้มันเนี่ยกลายเป็นผู้ถูกละนะจากอัลลอฮ์ตะอาลานั่นก็คือความยะโส โอหัง ดื้อกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คิดว่าตัวเองนั้นดี คิดว่าตัวเองนั้นใหญ่ คิดตัวเองนั้นว่าเก่งแล้วก็ดีกว่าคนอื่น อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงสร้างนบีอาดัมมาจากดิน แล้วใช้ให้เหล่ามาลาอิกะห์ ทำการ สุญูด มาลาอิกะห์สุญูดหมดนะ อิลลาอิบลีส เว้นแต่อิบลีส มันดื้อ อิลลาอิบลีสกานะมินันยินนีฟาฟาซะกออันอัมริร็อบบิ เว้นแต่อิบลีสซึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งจากยิน มันฝ่าฝืนการใช้ของอัลลอฮ์ นี่แหละอัลลอฮ์ตะอาลาจึง ทรง สาปแช่งมันทรงละนะมัน หรือออกห่างไล่มันให้พ้นไปเลยจากความเมตตาของอัลลอฮ์ สาเหตุจากมันตะกับบร มันบอกว่า มันเนี่ยถูกสร้างมาจากไฟนบีอาดัมถูกสร้างมาจากดิน แล้วเรื่องอะไรล่ะ ที่จะให้ไฟนั้นไปสู่ฮกหรือไปนอบน้อมกับดิน นี่สาเหตุจากความตะกับบร งั้น เอ่อเป็น หลักการ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานึก แล้วก็ตระหนักอยู่เสมอโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ฮักกุนอัลลอฮ์ อัลลายัรตะฟิอะชัยอุนมินัดดุนยา อิลลาวะฎออะฮู เป็น สิทธิ์ เหนืออัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ ให้ หรือไม่ทรงยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ให้มันสูง ให้มันเด่นจากดุนยานี้ นะเว้นไว้แต่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มันตกต่ำความ หมายคือ เอ่ออะไรก็ตามอ่ะ ที่แม้นว่า เอ่อทำตัวสูง อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ต่ำและในขณะเดียวกันมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะเสริม แล้วก็ แชร์มาในเรื่องนี้ด้วยก็คือ คนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ในขณะที่มีอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นแหละ อัลลอฮ์ตะอาลาให้เหลิงได้นะ ความหมายคือ เมื่อเขาได้รับในสิ่งที่เป็นเนียมัต แต่เขาลืม ว่า ไอ้เนียมัตเนี่ยถ้าแม้นเขาทำมัน เอ่อไม่ถูกต้องมันก็กลายเป็นนิกมะได้กลายเป็นสิ่งเลวร้ายได้ จนลืม เนียมัตดีๆไป ความหมายคืออย่าหลงลืม ให้นึกอยู่เสมอว่า เอ่อเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ แล้ว อัลลอฮ์ ให้เราถึงได้อย่างนี้อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้ เราก็ไม่ถึงระดับนี้หรอก เอ่อสังเกตไหมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นั่งร่วมทานอาหารกับซอฮาบะห์นบีไม่ได้นั่งโต๊ะนั่งอะไรอย่างพวกเราอะนะนบีนั่งพื้นและนบีนั่งท่าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนมาก ท่าทางแบบบ่าวที่นั่งทานอาหาร ซอฮาบะห์ก็ถามว่าทำไมท่านจึงนั่งทานอาหารแบบนี้ล่ะ ทั้งที่ท่านนั้นเป็นรอซูลเป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงแต่งตั้ง เป็นผู้ปกครองเป็นอะไรหลายๆอย่างนบีบอกยังไงรู้ไหมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ฉันก็ขอนั่ง ทานอาหารน่ะ แบบคนที่เป็นบ่าว